บอยศิริชัยใจเกินร้อย10ปีหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับผม อีกเมื่อกี้มือนะฮะศิลปินกสิเข้าบ้านพักแล้วบ่ว่าสิเป็นทางแดนซอกแดนเซอร์น้องนั่งหางเครื่องอาจารย์นักดนตรีหรือพระเอกนางเอกหมอลงหมอลำแต่ละฟอกแต่ละฝ่ายกสิเข้าไปสู่การเตรียมงานเพราะเดือนสิงหาคมนี่เป็นเดือนที่ศิลปินเข้าบ้านกสิเข้าบ้านไปปฐมนิเทศไปซ้อมไป ทำความเข้าใจในฤดูกาลปี68ฮอดปี69สำหรับไอ้บอยศิริชัยเองพี่น้องครับผมกับผ้าโมเฮาเดินเมืองบ้านว่าบ้านพักของศิลปินเป็นจังใดแน่ห้องนอนเป็นจังใดรวมถึงสถานที่แต่ละหม่องแต่ละบอนเป็นแนวใดแน่เอาแบบนี้พี่น้องครับผมไปเมืองบรรยากาศจากไอ้บอยศิริชัยเลยผ้าทั่วบ้านหมอลำใจเกินร้อยเมืองบ้านพักก่อนที่ศิลปินสิเข้าบ้านมันเป็นแนวใดไปเมืองพร้อมกันครับ
ครับค่ำนี้ที่บ้านหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สิงหาคมแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ในช่วงฤดูการซ้อมนะฮะเริ่มจากการซ้อมเต้น ซ้อมดนตรี ซ้อมหมอลำต่างๆนะครับ ใช้เวลาประมาณร่วม 2 เดือนก่อนจะเปิดฤดูกาลในแต่ละปี แล้วก็ปีนี้พิเศษครับ ปีที่ 10 นะฮะบ่ได้บอกว่าเป็นการปิดฤดูกาลเลยที่ผ่านมาเพราะว่ามันเราซ้อมอยู่ตลอด เพราะว่าเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดทุกสัปดาห์นะครับผม ตอนนี้ก็คือจะเตรียมวันปฐมนิเทศแล้วก็จะรับเด็กเข้าสู่บ้านพักนะครับ ซึ่งบ้านพักของเราเนี่ยก็จะมีห้องพักให้นะครับ มีโรงอาหาร มีห้องน้ำสะอาดแล้วก็พร้อมนะครับ ที่จะรองรับได้แดนเซอร์ปีนี้ประมาณ 120 คนนะครับ เดี๋ยวจะพาดูวันนี้นะครับ คู่ต่อยผ้าน้องๆทีมงานมาเตรียมที่นอนนะครับ เรามีสวัสดิการก็คือมีที่นอนให้ใครที่มาอยู่นี่เอาแค่หมอนแล้วก็ผ้าห่มมา ซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวนะ หมอนมันใช้ร่วมกันไม่ได้ แต่ที่นอนก็คือหาผ้าปูหาอะไรมาได้นะครับ ผมออกกำลังกายมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนที่เราเตรียมไว้ให้ในแต่ละปีนะฮะที่นอนที่มีไว้ให้นะครับ ที่นอนอย่างพาราอย่างดีเลย นะตรงนี้ก็จะเป็นห้อง พัสดุนะวัสดุอุปกรณ์อย่างของเราต่างๆที่ใส่ร่างจัดการ
รองเท้าไหม
มีอะไรบ้าง
รอง
โอ้รองเท้ามาแล้วพี่อาร์ตไปดูหน่อย
รองเท้ามีรองเท้า
มีรองเท้ามาแล้วครับผม
พ่อหนูเองคุณมอง
อ๋อ
อันไหน บอเอาไว้นี่ก่อน
วันนี้เราอันนี้คือ
ศาสตร์ย่อไปโกดังเอามาเก็บนี่ไป
รองเท้ามันบอก
ยังครับอีกสองคืนนี้ต้อง
อันนี้คือกล่องรองเท้านะฮะพี่น้องที่เราสั่งมา
อ๋อ รองเท้ามาแล้วนะครับ
เอาไปเลี้ยงให้คน
เหมือนเดิม เพราะว่าปีที่เรารู้สึกว่ามันจะดูดีมากเลย
ดู ทน
คนแล้วก็
ทนหอม
สีมันสีบ่ค่อยส้มนะครับ เป็น
นั่นเอาไปเลี้ยงฟังคุณเลย
เรามาดูห้องพักห้องแรกครับเราจะมีแอร์ให้นะครับ มี มีแอร์ติดทุกห้องแต่ว่าเป็นห้องพักรวม
อัน
ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ส่วนตัวหรอกครับทุกคนมันธรรมดาแบบคือ เราอยู่กันแค่เดือนเศษแล้วก็แค่นอนเพราะว่าตอนกลางวันคือต้องซ้อม นี่เลยอ๋ออันนี้คือมีคนอยู่ อันนี้คือคนที่เย็บชุดแล้วคนที่ไม่กลับบ้านนะครับก็จะอยู่ยึดห้องนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีห้องนี้นะครับที่ เขาติดป้ายบอกว่าอ๋ออันนี้ไม่มีป้าย ก็จะเป็น มีที่นอนให้ครับผมเปิดแอร์เย็นสบาย
อันนี้แอร์จริงๆนะคะไม่ได้จกตา
เราก็เลยทำตายมีแอร์ทุกห้องด้วยนะ เห็นวงนั้นวงนี้เพิ่นติดแอร์เพิ่นก็มาติดครับผมติดมาหลายปีแล้ว
อันนี้ของเมนู <laughs> อุปกรณ์แสดง
ช่วยตอนแสดงไม่รู้ เช็ดออกให้มันเหมือนหน้าตัวเองหน่อย แล้วก็มีห้องรวมอีกห้องหนึ่งนะครับก็ ที่นอนวันนี้
ส่วนมากของดีชายแค่จะจอง
แอร์แมนครับเพราะมันอยู่มอผู้หญิงจะอยู่ด้านในครับผู้ชายจะอยู่ด้านนอก แยกชายหญิง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ห้องพักแดนเซอร์ชายนะครับมีปัญหาติดต่อครูต้อย เปิดปิดเบาๆนะครับก็จะเปิดแอร์นี้ เนี่ยครับ หลายคนเห็นวงใหม่หรือวงอื่นๆที่เพิ่งมีแอร์ให้น้องๆผมบอกเลยผมติดมาหลายปีแล้วติดแอร์มานี่น่าจะประมาณ 4-5 ปีแล้วมาที่นี่ได้นอนห้องแอร์แต่ว่ามันอาจจะเป็นห้องรวมแต่เราก็ ใครอยากเป็นส่วนตัวก็ไปเช่าอยู่ข้างนอกแถวนี้หอพักเยอะมากครับ นี่ก็จะเป็นห้องของศิลปินนะครับห้องของหมอลำแต่ว่าบางคนเนี่ยหมอลำเป็นมีคน support เขาก็จะไปเช่าอยู่ข้างนอกกันนะครับก็จะมีแค่แดนเซอร์ที่พักอยู่กับหัวหน้า แอร์ห้องนี้เอง ผมพักแบบสอง step อยู่ด้วยนะ อันนี้นะครับผมโอเค นะครับก็คอย ติดตามดูนะครับว่าใครจะแดนเซอร์ปีนี้จะมีหน้าตา หล่อสวยแค่ไหนนะแต่ที่สำคัญคือคนเก่าเรายังอยู่ครบนะครับแต่คนใหม่ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่เพจนี้เลยนะครับ
นั่นล่ะพี่น้องครับผลคนเก่าก็ยังอยู่คนใหม่ก็มาเติมเรื่อยๆเพราะว่าจังสันนะครับนั่นคือ part ของแดนเซอร์พี่น้องครับบัดที่นี่ part ของศิลปินเองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยศิลปินของใจเกินร้อยนะฮะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่10แล้วแน่นอนว่าใจเกินร้อยกับท็อปไลน์ของเฮากับเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นลูกกันมากอุ้ย10 ปี ศิลปินก็ไม่ซิงเกิลไม่ผลงานเพลงกับหมู่เฮาเด้พี่น้องครับผมโดยเฉพาะซีสาวนี่กับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเพื่อฉลอง 10 ปีของใจเกินร้อยพร้อมพี่น้องครับ เอามีไผแน่มีเพลงใดแน่มาเมืองไปพร้อมกันพี่น้องครับนี่บ่ว่าสิเป็นสาวสาวสาวและสาวนะฮะ สาวมักมวนนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าทั้ง4คนนี่ก็ถือว่าเป็นตัวรักของใจเกินร้อยพี่น้องครับผมข่อยควรสิเบียงตัวมาทั้งนี้บ่ <laughs> เป็นตัวรักของใจเกินร้อยนะฮะ และแต่ละคนพี่น้องครับผมก็มีผลงานเพลงนะฮะเป็นผลงานเพลงที่ บอกว่าจังใดดีล่ะคือ ทำเพลงกับท็อปไลน์มาตั้งแต่ปี 8 ปี 9 แล้วก็ปีนี้ปีที่ 10 นะฮะซึ่งผลงานเพลงนี้กันนี่สาวปามีนะฮะสาวคณิงสาวยาหยีสาวแน่นวัญญาพรนะครับนี่ก็ผลงานเพลงสาวหมักมวนพี่น้องครับผมเดี๋ยวมารอติดตามว่าถ้าเกิดปล่อยแล้วสิออกมาในรูปแบบใดสิมวนสิจวดสิเจ้าสิโจะบอร่วมถึงหนาฮานหนาเวทีพี่น้องครับผมรอเต้นผลงานเพลงนี้ได้เลยกับสี่สาวของเฮาสี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยปามี่คนิ่งยายีและแน่นนั่นเองนะครับผมฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของสาวๆจากหมอลำใจเกินร้อยและท็อปไลน์แนเดอร์พี่น้องเด้อว่าสิเป็นแบบใดในฤดูกาลปี 2568 ฮอดปี 2569 นั่นเองนะครับผมนี่เอาฝากนะฮะฝาก เอานั่นละพี่น้องครับผมนี่คือเรื่องราวของใจเกินร้อยพี่น้องครับที่หยิบยกมาฝากกันนะฮะเป็นบรรยากาศของการเริ่มต้นสิเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอีหยังอัปเดตมีอีหยังใหม่ๆจากใจเกินร้อยเดี๋ยวหนุ่มเจราเกษมมาบอกซุ้มผู้เจ้าฟังเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับฝากในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหมอลำใจเกินร้อยหมอลำของไอ้บอยศิริชัยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในสังกัดของท็อปไลน์ของเฮ้าพี่น้องครับผม